พิธีกรรมเริ่มด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาด ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายเก้าอี้ปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรประภาพร คล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ กัลยาณมิตรเจนชัย สุดสวนศรี และกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายสาธุชนได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมแด่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร และประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล โดยมีเจ้าภาพนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี กัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ กัลยาณมิตรรัตนาพรชิปแมน และกัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์ ในโอกาสนี้พระครูวิเทศบุญญวัฒน์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อ อุบาสิกาแก้ว ต้นทางพลเมืองมิตรแท้ โดยกล่าวถึงความสำคัญของการคบมิตรแท้ และการหลีกเลี่ยงมิตรเทียม รวมทั้งชี้ให้เห็นถึงแนวทาง สร้างชีวิตที่ดีงามผ่านความดีสากล ห้า ประการ ได้แก่ ความสะอาด ทำให้ช่างสังเกตเห็นใจผู้อื่น และอารมณ์ดี ความเป็นระเบียบ ทำให้ฉลาดหาทรัพย์ รู้จักประมาณ ความสุภาพทำให้สำรวมระวัง รู้จักยับยั้งชั่งใจ การตรงต่อเวลาทำให้บริหารงานง่าย การกระทำกับคำพูดตรงกัน และการทำใจให้ผ่องใส ทำให้ความคิดเป็นระเบียบ ไร้อคติ มีใจผ่องใสเป็นนิจ ซึ่งธรรมะในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติ และเป็นกำลังใจให้แก่สาธุชนผู้มาร่วมงานบุญเป็นอย่างมากค่ะ